มันมันเล่นสองเซิร์ฟใช่ป่ะ
โอ้ยสวย
เราเล่นสองเซิร์ฟเราเล่นสองเซิร์ฟ
ขวาของใคร เอาคนมาเวสคนมาเวสวอกกี้เตรียมบอมเวสมาเวส
มาขวาเลฟแฟกมาขวาเลฟแฟก
มาเวส
เนี่ยผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่เฟสอ่ะ
เดินเซเว่น
เซาอีทเลฟแฟกแล้วเซาอีทคือเลฟแฟกเซาอีทคือเลฟแฟก
เวสลูกเวสเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งทำอะไร
ผมจะไปไหน
รอรอรอคุณน้อยคุณน้อยกลับมาคุณน้อยกลับมาแทงโฮไว้คุณน้อยกลับมาคุณน้อยกลับมา
อีแล้วเจิงมาอีแล้วมัน
คัมอิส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 
เลฟแฟกคือคอมบอล
ไอ้ตันไอ้ตันบอมอีทีนึงบอมอีทีนึงชาโร่บอมอีชาโร่ทีนึง
กำลังเตรียมกำลังเตรียมแป๊บนึงขอ
รอรอรอถอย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 พูนาเวสมาพูนาเวสแทงโฮเวสแทงโฮเวสเมเซิงเล่นอีแทงโฮเวส
วิมาสวิมาสวิมา
มันมันเปิดเดมอนไปแล้วอีทเปิดเดมอนไปแล้วตันอีทเปิดเดมอนไปแล้ว
มัน
อีใจเกตอีใจเกตอีใจเกต
สวิตสวิตเยอะมาสวิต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 ดีไปวันสวิตดีปิดฟ้าบอกอินโฟทีทูวันอีซิฟดาวอีซิฟดาววันช็อตเดมวันช็อตเดมเพียวันช็อตเดมเพียไอ้พูชิงสวิตพูสวิตพูสวิตพูสวิตไอ้วันพูชิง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 สวิตพูชิงสวิตพูชิงสวิต
พุชชิงมาเลยพุชชิงมาเลยพุชชิงมาเลย
ไม่กลัวพูชิงสวิตปอโปชั่นปอโปชั่นไอ้คำสวิตปอโปชั่นไอ้คำสวิตคำเอาสวิตคำเอาคำเอารออะไรกันอยู่คำเอาสวิตคำเอาคำเอาสวิต
แทงโฮด้วยนะ
คำเอาสวิตสเปซเอาคำเอาสวิตสเปซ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 คำเวสคำเวสทุกคนมาฟาร์มทุกคนมาฟาร์มมาฟาร์มคำฟาร์ม
มันมันอยู่ข้างในไอ้ใครอีกเซิร์ฟมันอยู่ข้างใน
ฟาร์มคำฟาร์มคำเวส
มันเอาตี้บอมเรา มันเอาตี้บอม
ตีบอมเอาตีบอม
มาลูกเสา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 เอาเสาดิมเราในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาในเรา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 ตีบอมในเรา
นอนนอนมาโฮนอนหน่อยโฮนอนหน่อย
ผมอยู่ฟาร์มเอสคาอยู่ในฟาร์มคำเวสคำเวส
โอ้ยมาฮิวเอสคาที่ฟาร์มหน่อยที่ฟาร์ม
เวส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 อินเดอะฟาร์มอินเดอะฟาร์มอินเดอะฟาร์มคำเวส
อีกเซิร์ฟมันอยู่
มันอยู่ตรงโชงอีทมันอยู่โชงอีทแล้ว
คำเวสคำเวสมาฟาร์มมันหาเราไม่เจอคำเวสมาฟาร์มมาฟาร์มมาฟาร์มคำเวสคำเวสคาตาลิเกียคำเวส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 
มันมันอยู่โชว์อีทเมื่อกี้ไอ้คาอีกเซิร์ฟมันอยู่โชว์อีท
มาคำเวสมามันมาแล้วคำเวสมาแทงโฮอีทที่เกิดเดินเอาเวสเนี่ยอย่าหยุด
ไอเกตได้กัน
อย่าหยุดเดินคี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 นเดินเอา
ไม่ใจเกตนะไม่ใจเกตนะ
กิลิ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 
สวย
กิลิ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 รับหน่อยรับหน่อยเดินเอาเวสเข้าไปในฟาร์มเข้าไปเทอรี่เข้าไปเข้าไปเทอรี่เข้าไปเทอรี่ขออีเวนต์
ใครใครไอ้ใครจะตายใครจะตาย
เข้าเทอรี่มาเข้าเทอรี่มาลิกูเทอรี่เข้าเทอรี่มาเข้าเทอรี่มาไอ้ว่าสปินตัวที่เทอรี่สปินเข้ามาในเทอรี่สปินเข้ามาในเทอรี่โอ้โหแล้วเมื่อกี้โผล่กันได้ยังไงวะผมบอกว่าอยู่ในฟาร์มลิกูว่าปิง
วันนั้นแมนจาวิน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเดินนอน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 
ที่ผมเข้าไม่ถึงเนี่ย
เดินนอนเว้นมาเดินนอนเว้นมาเดินนอนเว้นมาอย่าเพิ่งหยุดเดินเดินเวสมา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 
มันลุกมันลุกมันลุกเฟส
เดินเวสมาเดินวางบอมมีบอมเดินสเวสมาเดินสเวสมาปล่อยระวังบอมเอ็มบอมมันจะวอกกี้ลูกอีสลูกอีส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 ระวังบอมเข้าบอมเข้ากดกดยากดยากดยาเคาน์เตอร์บอมในห้าสี่สามสองเคาน์เตอร์บอมเคาน์เตอร์บอมหน่อยเมื่อกี้ไม่กดหัวคิริกอะเห็นบอมแล้วว่าคัมแบ็กเวสคัมแบ็กเวสคัมแบ็กเวสถอยเวสมาถอยเวสทำไมไม่กดหัวคิริกสามคนที่ตายอะคัมแบ็กเวสหัวคิริกมี
ผมลืมเปลี่ยน
มันมันโฮมันโฮมันโฮเซาอีทเซาเวสเลยครับ
คัมแบ็กคัมแบ็กทาวเวอร์มาทาวเวอร์มาทาวเวอร์ลีเกียมาลีเกียมาคัมทาวเวอร์คัมทาวเวอร์คิริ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 
ไอ้เซิร์ฟเดินขึ้นไปหา